Thaiware รีวิวรอบนี้นะครับ เราจะพาเพื่อนๆมารู้จักกับ BenQ W11000 โปรเจคเตอร์ระดับ 4K แบบ DLP BenQ W11000 เป็นโปรเจคเตอร์รุ่นแรกของโลกเลยนะครับ ที่ได้รับการรับรองจาก THX CERTIFIED เป็นเครื่องการันตีว่าภาพที่คุณได้รับชม จะมีคุณภาพตรงตามกับที่ผู้สร้างภาพยนตร์ได้คาดหวังเอาไว้ ตัวเครื่อง BenQ W11000 มีขนาดที่ใหญ่พอสมควร ตัวเครื่องเป็นสีดำดีไซน์สวยหรู สามารถวางไว้ในห้องเพื่อประดับเป็นเหมือนเฟอร์นิเจอร์ชิ้นงามได้ พอร์ตต่างๆจะถูกวางไว้ที่ด้านข้างของตัวเครื่องนะครับ ซึ่งปกติโปรเจคเตอร์ทั่วไปจะไว้ข้างหลัง แต่โปรเจคเตอร์รุ่นนี้จะไว้ที่ด้านข้างเลย ปุ่มควบคุมจะมีฝาปิดแบบสไลด์เพื่อซ่อนปุ่มเอาไว้ด้านล่างได้ นอกจากสวยงามแล้วยังเป็นการป้องกันฝุ่นไว้อีกทางหนึ่งอีกด้วยครับ โปรเจคเตอร์รุ่นนี้สามารถปรับสัดส่วนของภาพให้มีความเที่ยงตรงโดยอัตโนมัติ บนตัวเครื่องมีปุ่มสำหรับปรับทิศทางการฉาย ขึ้นลงซ้ายขวาได้ โดยที่เราไม่จำเป็นต้องขยับตัวเครื่องเลยแม้แต่น้อย ถือว่าสะดวกมากๆครับ BenQ ตั้งชื่อเทคโนโลยีนี้เอาไว้ว่า Lens Shift เรามาดูคุณภาพของภาพที่โปรเจคเตอร์ BenQ W11000 ทำได้กันบ้างดีกว่า ว่าจะแจ่มอย่างที่เขาโฆษณาเอาไว้ไหม ภาพที่ BenQ W11000 ทำได้ ไม่ทำให้ผมผิดหวังแต่อย่างใด คุณภาพสมค่าตัวเลยทีเดียวครับ ลองสังเกตการไล่โทนสี แสงเงา การไล่ skin tone ของผิว สามารถไล่โทนได้อย่างสวยงามสมบูรณ์แบบ เรามาดูฉากที่เป็นโทนสีดำกันบ้าง จะเห็นได้ว่าฉากมืดๆเนี่ยสีดำก็จะไม่ดำเป็นปื้นนะครับ มีการไล่โทนเป็นชั้นๆอย่างสวยงาม ในขณะที่โทนสว่างก็มีการไล่ระดับแสงอย่างชัดเจน เก็บรายละเอียดมาได้ครบทุกเม็ดเลยล่ะ สำหรับใครที่อยากมีโรงภาพยนตร์ส่วนตัวภายในบ้าน BenQ W11000 ถือเป็นตัวเลือกที่น่าสนใจเป็นอันดับต้นๆเลยล่ะครับ การันตีด้วยการรับรองมาตรฐานจาก THX CERTIFIED เรามั่นใจได้เลยว่าภาพที่เรารับชมจากโรงภาพยนตร์ส่วนตัวภายในบ้านของเรา จะมีคุณภาพที่ไม่แตกต่างไปจากโรงหนังตามห้างเลยล่ะ แม้ว่าตัวเครื่องจะมีราคาค่อนข้างสูง แต่ผมคิดว่าหากคุณเป็นคนที่ต้องการความสมบูรณ์แบบแล้วก็ BenQ W11000 จะตอบโจทย์ความต้องการของคุณได้อย่างแน่นอน